โอเคครับมาต่อกันเลยนะ ป้าผมนะฮะอืมอะไรเนี่ยอ๋อตัวช่วยใช่ไหม
Yeah, welcome back.
ผมมีแค่สามเองนะ
Um, yeah, that night probably sucked.
ก่อนอื่น ก่อนอื่นอันใด
Uh, I bet it did. But tonight's gonna be way better 'cause we have another edition of a new patient named
กดผิดขอโทษ อ๋อฮะ โอเค ผมขอดูท่ออย่างเดียวก่อนแล้วกันเนาะ
Corey. Yeah, okay, yeah, it's a male patient.
งั้นผมก็จะ ดูท่ออย่างเดียวแล้ว
He's a pretty small guy.
กันนะครับสำหรับ
Um, thing is about Corey, though, is he's very tricky.
ในกล้อง อะแต่ว่าตัว ซ้ายขวาผมฟังเสียงเอา แล้วดูเอา ว่าตัวไหนมาก่อน
Very tricky. He likes to get into the vents.
ตัวมาหลังอะไรเงี้ย ส่วนเสียงประตูก็เดี๋ยวรอดูจังหวะ
Yeah, if you ever wondered why we installed the vent cameras, well,
มาแล้ว พูด เมื่อกี้นี่เองมา
we just wanted to monitor and see if there are any bugs, any infestations up there that we can't see that we might need to clear out.
แล้ว ปีน ท่อนะ
But turns out we're gonna have to deal with a guy climbing through those vents, a full-on human. So that's gonna be your problem tonight.
ไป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 
I hope that goes well.
ครับผมนะ
Um, yeah, a defense against him is, uh, basically he does not like to be seen, meaning that if he's inside a vent and you put your light on him,
คือถ้าเกิด ผมเก็บอ่าไปละ
you should be fine.
คือถ้าเกิดผมเก็บตัวท่อได้ตั้งแต่
Now, don't flicker the light, 'cause he might think the light's broken, that there's nobody there that's watching him.
แรก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ลืมผมลืม
But if you just keep that light on for a couple seconds, he should go away, and he should go back to his vent place.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Yeah, yeah. Uh, he will move across the building if you do let him.
ไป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  ไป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  ไปไป ไปดูไปเฮ้ยตกใจหมดเลย
He, uh, far ahead, actually, he'll get to that vent right above you.
มาตอนไหนวะ
If he is there,
นี่แหละผลของการ ไม่ดูกล้องนะฮะ
there's nothing you can really do about it. He sees you, and
อืม ชนซะ
you're kinda dead.
นี่จบ
So, yeah, anyways, other than that, uh, Corey is gonna be a
ไปดูกล้องดู นี่ต่อ อยู่นู่นเลยอะ
heck of a nuisance tonight, but you should be fine. Just keep your light on him whenever he's inside a vent.
เดี๋ยวผมฟังเสียง
And then, uh, yeah,
เท้าก่อนแล้วกันเนาะ
he's pretty quick, so stay on those cameras, all right?
อ่ะมาแล้ว ไม่ต้องละ ไม่ต้องฟัง เสียงเท้าละ
All right, goodbye.
ได้เสียงมุดท่อนะ impostor เขาเล่นงานนะผมแป๊บนึงมุดท่อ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 ข้างหลังเมื่อกี้ไม่มีอะไรใช่ไหมน่าจะแอบตอนนี้ คนเดินนะแสดงว่าตรงประตูไปแล้วหนึ่งโอเคโอเคข้างซ้ายไปแล้วโอเคนี่อยู่ข้างหลังนู่นเลยนะสี่จังหวะใช่ไหมหนึ่งสองสามนั่นสามสี่จังหวะเลยเนาะเสียงเดินสามสี่จังหวะเนี่ยข้างหลังผมไม่แน่ใจผมลืมกันโอเคเดี๋ยวกำลังจะมานะฮะข้างหลังครั้งหนึ่งเดี๋ยวก็ไปได้เลยไปเคฟฝั่งนี้ไปแล้วนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงผมได้ยินเสียงเหมือนคนไขอะไรอย่างคนเจาะอะไรอย่างคือเสียงนี้ฉันกำลังมาใช่ไหมโอเคผมดูสองกล้องนี่แหละนะผมดูใครก่อนดีวะ ไปพอดีเลย แป๊บนึงนะผมผมกดผิดไม่เป็นไรไหนๆก็มาแล้วกดไปเลยไหนๆก็มาแล้ว ไม่ไปยังวะ ไปแล้วใช่ไหม โอเคครับผม ไอ้นี่ไปยังอ่ะ ฮะ ผมว่าสับสนกล้องมาสับสน อ๋อไปแล้วไปแล้ว ชนนี่ยัง โอเคกลับแล้วเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวโอเคข้างหลังอันนี้มาแล้ว แป๊บนึงนะผมแป๊บนึงระบบผมรวนแป๊บนึงนะ โอเคอันนี้กำลังจะมาใช่ไหมเอ้ยตกใจมาพอดีเลย ตอนนี้ข้างหลังไม่มานะ ไปที ไป ดีที่ผมมีลางสังหรณ์ว่ามันจะมา มาพอดีเลย นี่ก็ไปแล้ว โอเคดูท่อต่อครับผม เฮ้ยไปแล้วเหรอ นั่นไงเรียบร้อยไปแล้ว ผมดักเขาไม่ได้อะ ผมปล่อยมันไปแล้ว เตรียมวิ่งครับผมเตรียมวิ่ง เอออยู่นี่อยู่นี่ อยู่กล้องสิบเอ็ดใช่ไหม กล้องสิบเหรอ เออดีเหมือนกันวะ โอเคยังอีกห้องแป๊บนึงนะแป๊บนึงอะไรวะเนี่ย เยอะจังวะเฮ้ย มันต้อง manage หลายอย่างอ่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วผมไปแล้วไปแล้วเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนี่ไม่อยู่เดี๋ยวประตูผมลืม อุ้ย เมื่อกี้ชนแล้วใช่ไหม ผมลืมประตู เฮ้ยอย่าบอกถึงเก้าแล้วเหรอ ยังใช่ไหม อยู่ไหนอะ อย่าบอกอยู่ข้างบนหัวผมนะ ยังใช่ไหม โอเคผมเปิดตัวมา ไม่ใช่คุณมาพอดีนะเว้ย อยู่ไหนอะ อยู่สิบเอ็ดเลยเหรอ ถึงมาถึงสิบเอ็ดแล้วนะ ตกใจหมดเลย เร็วๆไป ไปนะ ชิว มุดท่อแรกไหนเนี่ย เฮ้ยลืมไปห้ามกระพริบ ดูก่อนนะ ผมไม่ปลอดภัยโอเค โอ้โหพี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมผมลืมข้างหลังข้างหลังข้างหลังผมลืมข้างหลัง โอ้โหเกือบลืมไปซะได้ ดื้อว่ะ ผมมันดื้อว่ะ ไม่ไปดูกล้องทีนี่ไง กล้องสวยเลย ทำนะ โอเคไม่อยู่ไปนู่นแล้วไปนู่นไปนู่นไปนู่นผมกันไว้ก่อนดีกว่าอุ้ยตกใจมาพอดีเลย โอเค ผมเปิดนี่ก่อน ข้างขวายังไม่ได้ไปปิดเลยนะเอ้ยไม่ยังไม่ได้ไปเปิดเลยผม ตีห้าหกโมงถึงปะวะ ไอ้นี่ก็ไม่ไปทีดื้อจังวะ ไป โอ้โหไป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  เปิดก่อนโอ้โหแดงแล้วเนี่ย หมดหมดหมดใช้ได้ครั้งหนึ่งก็หมดแล้ว อยู่ไหนแล้ววะ แป๊บนึงนะ กล้องไหนกล้องสิบเหรอ กล้องสิบเอ็ดอยู่เลย โอเคผม ไปเอ้ยไม่ใช่ไปเปิดเปิดประตูก่อน เปิดประตูก่อนแป๊บนึง มันไม่ไหวไม่ไม่ไหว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  อีกขีดนึงไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ผมมีโอกาสตายมากเลยคืนนี้ วิ่งมาแล้วท่านผู้ชมวิ่งกันแล้วผม มาพอดีเลย ตีห้านะ ผมดูตัววิ่งเดี๋ยว มือลื่นจังเลยอ่ะ เมาส์เปียกหมดแล้วเนี่ย คือมือลื่นมากตอนเนี้ย พร้อมแพร่ตลอดเวลา โอ้โหสุดยอดเลย ปิดซ้ายปิดขวาผม ผมว่าน่าจะได้ตอนเอ้ย โอเคพอดีเลยอ่ะโอ้โหโหคืนสี่คือแบบ โอ้โห อ่าก็นั่นแหละนะครับนะสำหรับคืนสี่คือแบบกดดันนะคือตัวที่สามารถปล่อยชิลได้คือประตูกับข้างหลังเพราะว่าตัวประตูอ่ะคือมันไม่จำเป็นต้องดูกล้องไงก็ดูแค่ว่าแบบมาถึงข้างหน้าประตูยังแล้วก็ปิดได้เลยอะไรเงี้ยกับข้างหลังคือข้างหลังฟังแค่เสียงไงแต่ตัวที่ต้องกังวลก็คือตัววิ่งกับตัวท่อคือตัวท่อก็ต้องดูกล้องวิ่งก็ต้องดูกล้องไงคือตัววิ่งอ่ะมันต้องรอจังหวะว่าแบบมันวิ่งตอนไหนส่วนตัวท่อคือต้องดูจังหวะว่าแบบเออตอนนี้มันอยู่ตรงไหนแล้วแล้วเราต้องเปิดไฟตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบกังวลแค่สองตัวนี่แหละแต่ว่าปัญหาก็คือมันมาพร้อมกันเนี่ยแหละครับเวลามันมาพร้อมกันมันจะแบบยากมากอ่ะเพราะว่าการดูกล้องไงผมต้องสวิตช์กล้องแบบดูท่อแล้วก็ดูกล้องหกท่อกล้องหกอะไรสลับกันไปเรื่อยๆมันก็แบบยากเหมือนกันนะนะฮะก็นะต่อไปคือที่ห้าครับผมนะจะมีอะไรรอผมอยู่วะเนี่ย ก็จากคลิปนี้ขอจบไปกันนะผมชอบดูกดไลค์แชร์นะครับส่วนคลิปนี้จบไปกันด้วยกันกันนะผม
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.